ซอยกันนะครับให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับ การจราจรจะไปได้ดีก็ต้องให้ความร่วมมือกันครับพี่น้องทุกคนฟ้าวทุกคนรีบกันคือกันทุกคนครับ เพื่อที่จะให้ขาขึ้น ได้แล่นขึ้น2ช่องจราจรนะครับในหางแถว ขาลงอยู่ประมาณนี้ก่อนจะฮอดน้องด้านตรวจนี่ประมาณ1 กิโลโดยประมาณนะครับผม นี่คือปริมาณรถที่กำลังจะล้อลงช่องเขาตะโกนะครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่เพิ่นปิด การจราจรขาลงปิดสลับขึ้นลงนะครับไม่ได้ปิด ถาวรนะครับ ก็คือ โดยที่ เพิ่นปิดอยู่ประจำนะครับ ก็ ประมาณ40 นาทีครับผม40 นาที ประมาณ40 นาทีนะครับปิดการจราจร นี่คือการจราจรขาลงช่องเขาตะโกนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าจะปล่อยรถลงแล้วปล่อยลงแล้วครับพี่น้องการจราจรลงขาลงปล่อยแล้วครับผม พอดีเลยผมเข้ามาไล่สดพอดีเลย ขาลงปล่อยแล้วนะครับพี่น้องส่วนขาขึ้นบีบให้เหลือช่องจราจรช่องเดียวนะครับให้ขาลงได้ลงพร้อมครับผม ขาขึ้นนะครับที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้บอกหมู่บอกพวกให้บีบเหลือช่องจราจรช่องเดียวนะครับเพราะขาลงเปิดลงไปแล้ว เพราะระบายรถเมดเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะปิดอีก40 นาทีนะครับผม ครั้งละ 30-40 นาทีนะครับปิด หรืออาจจะบ่ถึงนะครับผม นี่คือการจราจรช่วงแรงๆครับ5 โมงแรงครับผมช่องเขาตะโกปริมาณรถยังหลายอยู่นะครับ ปริมาณรถยังหลาย ทั้งขึ้นทั้งลงครับผม รถขึ้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับส่วนรถลงที่เห็นว่าหลายเนื่องจากเจ้าหน้าที่ปิดการจราจรช่วงก้อนหนานี้เราก็เห็นให้รถสะสมหลายกะคงไม่ถึง10 นาทีคงจะระบายรถข้างเครื่องเมดแล้ว หน้าที่ต่อไปก็คงจะปิดอีกรอบแล้วก็เปิด ให้ขาขึ้นนี่แล่น2ช่องจราจรนะครับผม หัวขีดขาวๆเหมือนจะมีอุบัติเหตุที่ผ่านมาแน่นอนเลย ตอนนี้ขาขึ้นรถ มีปริมาณหลายแน่นเนื่องจากมีรถน้ำมัน ครับรถน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ขาขึ้นต่อแถวขึ้นเนื่องจากมีรถน้ำมันครับรถหัวลากครับเป็นรถหัวลากใหญ่ รถน้ำมันเพิ่นขึ้นเรื่อยๆครับก็เลยเฮ็ดให้รถสะสมแบบอย่างที่เห็นนี่ครับผม ปริมาณรถสะสมต่อแถวขึ้นเรื่อยๆใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อ นะครับระบายรถขาลงหมดแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็คงปล่อยรถขาขึ้นแล่นสองช่องจราจรไปเลยนะครับผม ขึ้นเขาตะโกไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็จะแล่นโล่งแล้วครับถนนครับผม และขณะนี้ที่ต่อชะลอกันขึ้นซึ่งมีรถเป็นรถน้ำมันนะครับ รถหัวลากของรถน้ำมันครับเพิ่นค่อยๆขึ้นไปก็เลยเฮ็ดให้การจราจร ชะลอตัวครับผม นี่คือจราจรนะครับก้อนขึ้นช่องเขาตะโก ปริมาณรถหลายนะครับผม นี่ครับ ผมจะฮอดโคกอีด้วยแล้วผมบ่แน่ใจว่าหางแถวอยู่แถวใดนะครับผมบ่แน่ใจว่าหางแถวอยู่แถวใด เดี๋ยวจะต้องตามไปเบิ้งเดี๋ยวตามไปเรื่อยๆครับผม รถบรรทุกเจ้าหน้าที่เพิ่นแจ้งมาว่าเนี่ยรถบรรทุกขนาดใหญ่ขนาดนี้เนาะ <laughs> 12นะครับ12ถึง17นะครับห้ามขึ้นช่องเขาตะโกนะครับ12ถึง17นะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นรายงานมาว่าไอ้ฝากรายงานเนาะครับ12ถึง17เที่ยงคืนนะครับขึ้นวันที่17ถัดไปกับ18นั่นแหละคือ ห้าม ขอความร่วมมือเนาะบ่เชิงว่าห้ามหรอกขอความร่วมมือจากรถบรรทุกใหญ่ห้ามขึ้นช่องเขาตะโกนะครับ โอ้แสบหนาเลย ช่องเขาตะกิวบ่ติดนะครับทีมกู้ชีพทับลาดเพื่อนรายงานมาว่าช่องตะกิวบ่ติดนะครับผม ยังบ่เห็นหางแถวเลยนะครับ เกิดอิหยังขึ้นเอ้ยเกิดอะไรขึ้น ผมจะพาลุยไปเบิ้งพี่น้อง แฮรถขึ้นมาแบบสี่แน่นอนเลยครับเดี๋ยวผมจะไปเบิ้งว่าเป็นรถ จากทางบ้านใดนะครับผม นี่ครับ โหเราปิดจังสี่เราขึ้นบ่ได้เลยครับผมนี่ เขาซ้ายนะครับเอ้ยเขาเล่นเดียวกันนะครับผมเขาเล่นเดียวกันนะครับ นี่แหละครับเฮ็ดให้รถติดพี่น้องต้องให้ความร่วมมือกันนะครับเจ้าหน้าที่เมื่อยมดมือมดเว้นล่ะครับผมพี่น้องซอยกันนะครับผม บ่ต้องขึ้นมาครับเพราะว่า ถ้าขึ้นมาเจ้าเราก็ลองคิดเบิ่งเอาว่าเรารถขาลงเขาจะลงยังไงนะครับผม เฮ็ดให้รถติดหนักนะครับเฮ็ดแบบซี่ครับพี่น้องครับต้องเข้าใจนะครับผม ผมขอขึ้นกระบะเด้อถ่ายรูปให้เขา ขึ้นกระบะรถ นี่ครับการจราจรเป็นอย่างที่เห็นเนื่องจาก เจ้าสวนเลนขึ้นมาแบบซี่ก็เฮ็ดเลยเฮ็ดให้การจราจร ผมก็บ่รู้จะบรรยายจังไดเนาะพี่น้องเบิ่งเอาก็คือร่วมซอยกันนะครับให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับ การจราจรจะไปได้ดีก็ต้องให้ความร่วมมือกันครับพี่น้องทุกคนฟ้าวทุกคนรีบกันคือกันทุกคนครับ ผมก็บ่รู้จะอธิบายให้พี่น้องฟังจังไดเนาะพูนบ่เห็นหางแถว บ่เห็นหางแถวที่พี่น้องมาสิเบื้องด้านหลังรถเขาก็แล่นมาเรื่อยๆนะครับแล่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมขอลงจากรถเจ้าหน้าที่ก่อน ผมได้ภาพนิ่งให้พี่น้องรับชมแล้ว ผมกำลัง จะโพสต์ภาพนิ่งนะครับพี่น้องที่เงียบไปแป๊บนึงสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเอาวิบาก พี่เขียวนาโนของผมไปต่อภาพพี่น้องไปเบิ้ง เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ทุกคนฝ่าวกันทุกคนครับผม เดี๋ยวผมพาอีเขียวนาโนลุยไปเบิ้งว่าหางแถวมันอยู่ตรงไหนแล้ว พี่น้องไม่ต้อง ตีเต็มถนนขึ้นมานะครับพี่น้องเหลือไว้สักช่องจราจรหนึ่งช่องเนี่ยให้รถขาลงได้ลงไปนะครับผม ทุกคนฝ่าวคือกันเบิดเนาะอ้าว เดินทางให้ปลอดภัยก็คือ อย่าผิดกฎจราจรครับผม นี่คือการจราจรยามแลงนะครับโอ้ยรถติด ติดก้อนขึ้นเขาพี่น้องอย่าตกใจติดก้อนขึ้นเขาแต่พอขึ้นเขาไปแล้วโล่งครับใจเย็นๆครับโล่งครับหลังจากขึ้นเขาไปแล้วพี่น้องจะเลี้ยงแลน100 300 4ก็แลนได้เด้ แต่ตอนนี้พี่น้องต้องใจเย็นๆเพราะต้องเบียดขึ้นมาครับมันจะเฮ็ดให้ล่าช้านะครับผม หางแถวผมยังไม่ทันได้เห็นนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ว่าผมจะพาไปเบิ้งบรรยากาศว่าหางแถวของการจราจร มันอยู่ตรงใดแล้ว นี่ครับมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ บ่ต้องขึ้นมานะครับบ่ต้องขึ้นเลนนี่มาเลนขึ้นเลนนี่มาต่ำกับผมเลยนะครับพี่น้อง อัปเดตเวลาประมาณ5 โมงกว่านะครับตอนนี้การจราจรช่องเขาตะโกนะครับผม เลาะพอขึ้นช่องเขาตะโกไปได้แล้วไปเข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์แล้วถนนโล่งนะครับพี่น้อง ใจเย็นๆแต่ในช่วงนี้นะการจราจร ติดอย่างที่เห็นนี่แหละครับหางแถวบ่ทันหอดบ้านใหม่นะ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนมาได้เนาะเพราะผมขับรถไทยไลฟ์สดย้อนแสงนะครับผม นี่คือบรรยากาศการจราจรอยู่ช่องเขาตะโก หางแถวว่าท่านในฮอดแยกบ้านไม่บันได ส่วนช่องเขาตะเกียวนะครับถนนรถแล่นได้ดีครับแต่ช่องตะโกนี่ติด เดี๋ยวนะครับ นี่คือบรรยากาศเดี๋ยวผมจะขอถ่ายภาพนิ่งสักครู่พี่น้อง ครับคือบรรยากาศการจราจรพี่น้องเบื้องเอาครับ ก่อนขึ้นช่องตะโกครับผม ปิ๊ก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  ทีมงานเจ้าหน้าที่เพิ่นก็กำลังวางกลวยเพิ่มนะครับ แม่นครับตำรวจบ่ให้รถใหญ่ขึ้นถ้ารถใหญ่ขึ้นก็จะติดแบบสี่แล้วครับ เนื่องจากรถใหญ่ขึ้นแบบขึ้นเรื่อยๆแบบใช้เวลาคันหนึ่งขึ้นโดนนะครับผม เพจบุรีรัมย์น่าอยู่อย่าเพิ่งโทรเข้านะครับตอนนี้ผม เพจบุรีรัมย์ครับเพจบุรีรัมย์เพจจังหวัดบุรีรัมย์อย่าเพิ่งโทรเข้าครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดอยู่ครับถ้าเบิ่งอยู่เด้อครับ <laughs> ขออภัยหลายๆครับ ตอนนี้ผม กำลังรายงานการจราจรให้พี่น้องรับทราบอยู่ นี่ครับ โอ้เบรกหลุด ตายแล้วเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ รถห้างเบรกหลุด เบรกหลุด <laughs> ครับ เบรกหลังใส่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวสักครู่ขอบคุณนะมีเสือกบ่เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องแฟนเพจรอสักครู่ผม เฮ็ดรถก่อนนะครับเบรกมันหลุด เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้เนาะ น็อต บ่มีประแจแล้วเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปข้างเทิง ฮะ ผมอยู่นี่แหละผมรายงานการจราจรอยู่นี่แหละครับ แม่นครับผมเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ อ้าวไปต่อเฮา รถเบรกหน้าบ่มีแล้วบาดนี้ ต้องขออภัยแล้วต้องหันกึกกึกกักกักนะครับ สะดุดนะครับ ไปต่อการจราจรตอนนี้ อย่างที่เห็นเลยครับพี่น้องขาขึ้นช่องเขาตะโก รถแน่นครับผม ว่างหันรถแอดมิน เบรกหน้ารุดครับ ดิดเบรกเขาเอิ้นยังไอประกับเบรกยังนั่นล่ะรุดครับ โอ้ขยะพี่น้องเอ้ยซื้อแนวกินแล้วก็ ทิ้งไว้สิเลยเนาะ ขยะเพียบเลยครับ รถเร่งเบรกหลุดแมนครับ <laughs> นี่ครับการจราจรขึ้นเขาตะโก ยังหนาแน่นคือเก่าครับยังหนาแน่นคือเก่าตอนนี้ผมฮอดโคกอีโดยแล้ว ผมมาฮอดโคกอีโดยแล้วรถเลื่อนขึ้นได้เรื่อยๆ ครับการจราจรขาขึ้นช่องเขาตะโกแต่มื้อนี้ผมคงจะอยู่กับพี่น้องได้บ่โดนนะครับเนื่องจากรถผมมีปัญหาแล้วก็ไฟหน้าก็บ่มีเบรกก็หลุด <laughs> คู่แนวเลยครับ บ่เป็นหยังเอาให้พี่น้องได้ทราบข่าวการจราจรก็ดีใจแล้วครับผม จะติดไหมครับนี้ก็ภาวนาบ่ให้ติดนะแต่ว่าผมรถยังมาเรื่อยๆครับ รถยังมาเรื่อยๆ พี่น้องเห็นผมแลนขึ้นมาจังซี่อย่าแลนน้ำก้นมาเด้อครับ มันจะเห็นไหนขั้นข้างหน้าลงมาบ่ได้ครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นอำนวยความสะดวกนะครับอย่างที่เห็นรถบรรทุกจอด รถบรรทุกขึ้นบ่ได้นะครับผม รถบรรทุกขึ้นบ่ได้ครับตั้งแต่วันที่12ฮอดวันที่17นะครับผม รถไหลได้บ่ การจราจรกับก้อนฮอด ขึ้นช่องตะโกไป พอเลยช่องตะโกไปแล้วก็ โล่งครับนี่แหละครับพี่น้องรถบรรทุกเจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยขึ้นมา1คันแล้ว ก็รอเบิ่งว่าจะคันข้างหลังที่ตามมาอาจจะติดเล็กน้อยนะครับใจเย็นๆนะครับบ่ต้องแซงขึ้นมาครับผม แต่ขณะนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยการจราจร2ช่องจราจรให้ขึ้นนะครับผม เพิ่นปล่อย2ช่องจราจรขึ้นไปส่วนขาลงนะครับเพิ่นปิดไว้40นาทีครับผม ผุนรถทหาร standby รอ รถทหาร standby รอถ้าลากรถผู้ใดขึ้นบ่ไหวให้รถทหารลากก็ได้ครับ นี่ครับการจราจร ขึ้นเรื่อยๆ โอ้ห้อยขีดขาวๆนี่แสดงว่ามีอุบัติเหตุก่อนหน้านี้แน่นอนเลยครับ เราจะขึ้นเขาด้วยกันครับ เบิ่งว่าเทิงเขามีหยังเทิงเขาเบิ่งเผินๆบ่มีหยังเลยครับพี่น้องรถไหลขึ้นมาได้เรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะ โชเฟอร์มือใหม่ยังขึ้นบ่ทันได้เก่งก็อาจจะค่อยๆขึ้นนะครับผม มาได้เรื่อยๆครับ ครับพอเข้ามาในบริเวณช่องเขาตะโกแล้ว พอเข้ามาในบริเวณช่องเขาตะโกแล้ว ปริมาณรถน้อยมากอย่างที่เห็นนะครับแต่ขอบอกอีกรอบนึง มีรถบรรทุกกำลังขึ้นมาหนึ่งคันเจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยขึ้นมาอาจจะเฮ็ดให้รถชะลอโตในช่องเขาตะโกอีกก็ได้นะครับผม นี่ครับหลังจาก เลยมองขึ้นมาแล้ว อยู่ในระหว่างช่องเขาตะโกถนนโล่งโล่งโจ้งเลยครับ ยังเยอะเลยแต่ขึ้นช่องเขาตะโกไปแล้วไปฟังอำเภอโนนดินแดงก็โล่งแล้วครับพี่น้อง จะติดแค่ก้อนจะขึ้นนี่เองครับ เขาปักติด2 ชั่วโมงบ่ครับโอ้เขานี่ผู้ใดมากอะขึ้นได้เรื่อยๆนะครับติดอยู่แต่ขึ้นได้เรื่อยๆครับ พอขึ้นในมาในช่องเขาตะโกแล้ว แล่นได้เรื่อยๆ จะติดในกรณีผมจะบอก ชี้แจงเนาะยังในกรณีรถคันข้างหน้าที่ผมขับตามอยู่พูดเห็นตาหัวผมจะขับขึ้นเรื่อยๆตามเอื้อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้เฝ้าก็เลยเห็นให้รถนี่มาข้างหลังติดชะงักน้ำกันอาจจะเป็นมือไม่หัดขับก็ได้บ่ว่ากันเนาะไปเรื่อยๆก็ยังดีว่า ขับผิดกฎจราจรนะครับผม นี่ครับคันเดียวรถเก่านะบ่เป็นหยังบ่ว่ากันขับมาเรื่อยๆกันยังดีกว่าผิดกฎจราจร นี่ครับหลังจากพี่น้องขึ้นช่องเขาตะโกมาได้แล้ว จราจรลักษณะนี้เอาโบกครับพี่น้องครับโบก แล่นได้สองมองเลยครับทั้งขวาทั้งซ้ายนะครับขึ้นมาแล้วครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไล่สดลงไปนะครับ ผมรอลงไปพร้อมกันกับ นี่ครับรถคันที่เตรียม standby รออยู่ คือรถขาลงรออีกประมาณ40นาทีครับ30 ถึง 40นาที เจ้าหน้าที่ก็จะปล่อยลงครับ ครับหลังจากขึ้นช่องเขาตะโกมาได้แล้ว การจราจรโล่งครับโล่งมากๆเลย ผมขออนุญาตจอดปิดการไลฟ์สด เพจโนนดินแดงบ้านเฮาไว้แต่เพียงส่ำนี้แล้วผมจะไลฟ์สดขาลงอีกรอบนึงตอนนี้ผมขออนุญาตพักกินน้ำก่อนครับ แอดระวังด้วยขอบคุณหลายๆครับ รถห้าง เบรกมันหลุดครับเบรกหนามันหลุด เอาเดี๋ยวรอผมไลฟ์สดขาลงอีกรอบนึงน้ำกันตอนนี้ผมต้องปิดการไลฟ์สดก่อนเด้อครับสวัสดีครับ